ครับท่านผู้ชมสวัสดีวันเสาร์ครับที่ แปด ครับเดือนมิถุนายนท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แอดมินมาอยู่ตรงท่าเตียนครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมจะให้ดู ใครจำได้ไหมครับว่าตรงนี้คือที่ไหน อันนี้คือท่าเตียนเก่าแก่นะครับที่ตอนนี้ได้ปิด ให้บริการไปแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับก็กำลังรื้อถอนนี่ครับพอดี มีหลายท่านนะครับบอกว่าให้ผมมาอัปเดตครับการรื้อถอนแล้วก็การก่อสร้างปรับปรุงครับท่าเตียนทั้งแห่งใหม่แห่งเก่าด้วยครับวันนี้ก็มีโอกาสครับผมจะพาทุกคนมาดูครับนี่ฮะก็ตอนนี้ครับแบบเขาก็ติดป้ายบอกว่าตอนนี้ก็คือได้ทำการปิดให้บริการแล้วครับตรงนี้ก็จะ คืนพื้นที่ตรงนี้ให้กับในส่วนของสำนักงานนะครับของ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูรอบๆบริเวณนะครับว่าในส่วนของท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่นะครับมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีอะไรอัปเดตบ้างครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับข้างๆผมตรงนี้นี่ครับที่มีเป็นโครงขึ้นมานะครับแล้วก็มีผ้าใบติดไว้นี่ครับอันนี้คือ ก็ ตึกเก่าๆตรงนี้ครับอายุหลายร้อยปีนี้ก็กำลังทำการรื้อถอนเหมือนกันครับนี่ฮะ จะให้คนที่นะครับคนที่โดน รื้อพื้นที่ออกไปครับมาขายของตรงนี้ชั่วคราวได้ครับเห็นไหมครับก็จะมีเต็นท์มีตรงนี้ครับมีของขายตรงนี้ก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เมื่อก่อนเนี่ยครับเขาขายของตรงข้างในตรงท่าเตียนนะครับแห่งเก่าตรงนี้ครับทุกคนเขาก็ย้ายออกมาแล้วก็ให้โอกาสครับให้คน ได้มานี่ครับประกอบอาชีพตรงนี้เป็นการชั่วคราวครับนี่ครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปนี่ครับเขาจะมีพื้นที่ตรงไหนให้กับพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ไหมครับนี่ฮะ นี่ก็คือยังเป็นพื้นที่ปิดอยู่นะครับก็หมายถึงว่า เขาจะเปิดตอนเวลาตีห้าแล้วก็ ปิดให้บริการ ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงครับนี่ครับหลังจากนั้นก็คือคนข้างนอกก็ไม่สามารถเข้ามาได้ครับสาเหตุหนึ่งก็คือนี่ครับ พื้นที่บางส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลอดภัยครับมีการก่อสร้างนี่ครับเขาเกรงว่าเวลากลางคืนที่มันไม่มีความสว่างนะครับอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดจากการก่อสร้างได้ครับก็เลยนี่ครับก็จะเปิดให้บริการในช่วงเวลาตีห้าจนถึงทุ่มหนึ่งนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมให้ดู โอ้ มาวันนี้แอดมินค่อนข้างจะหนาตาครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับคนเข้ามาใช้บริการเยอะมากเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็คือเป็นตัวอาคารแห่งเก่านะครับทุกคนกำลังรื้อแล้วไม่ได้รื้อหมดนะครับตรงด้านหน้าที่ติดกับอ่าแถวแถววัดโพตัวอาคารก็ยังอยู่นะครับมีแค่บริเวณตรงนี้ครับที่เขารื้อออกไปครับนี่ฮะ ก็จะมีป้ายนะครับมีป้ายขายเรือหางยาวอะไรมาให้บริการนะครับเห็นไหมครับนี่ ไปดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการเปิดบริการสำหรับท่าเตียนแห่งใหม่นะครับนี่ฮะ โอ้ช่วงกลางวันร้อนมากท่านผู้ชมนี่ฮะ ผมคิดว่าตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นศูนย์การค้าพลาซ่าหรือว่าเป็นพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับทุกคนนี่ฮะ จากเมื่อก่อนเป็นตลาดครับนี่ครับตลาดท่าเตียนครับนี่ครับ ก็ที่เคยผมพารีวิวครับ อาคารก็จะมีด้วยกันสองหลังครับนี่ครับ อาคารหลังแรกตรงนี้นี่ครับท่าเตียนแล้วก็อาคารหลังที่สองตรงนั้นอีกอาคารหนึ่งครับนี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมที่เขารื้อไปเดี๋ยว ไอ้มินจะพาไปดูนะครับว่า เป็นไงบ้างครับโอ้โห จำบรรยากาศเดิมๆแทบจะไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ก็ น่าเสียดายครับทุกคนอาอาคารหลังเก่าๆที่สวยๆก็โดนรื้อทิ้งไปก็เป็นไปตามกาลเวลาครับเห็นไหมครับตรงนี้นี่ ปัญหาของ ท่าเตียนแห่งเก่าก็คือเวลา น้ำมันขึ้นมาเนี่ยครับตรงทางเดินขึ้นลงตรงนี้มันจะท่วมเลยครับทุกคนท่วมทุกปีเลยครับนี่ฮะโดยเฉพาะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาครับ ตรงนี้ก็จะคืนพื้นที่ให้กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ยังไม่ทราบครับว่า ในอนาคตเขาจะทำอะไรต่อไปตรงนี้ครับตรงนี้ก็น่าจะ ให้กับผู้เช่ารายใหม่ครับมาเปิดกิจการอาจจะเป็นศูนย์การค้าเป็นร้านอาหารทั่วไปนี่ครับเป็นที่ชิลๆนั่งกินนั่งดื่มสำหรับนักท่องเที่ยวครับเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยงามครับก็จะมองเห็นวิววัดอรุณนี่ครับอยู่ตรงข้ามนะครับแล้วก็ในช่วงเย็นๆนะครับก็จะมี พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ให้ดูอย่างสวยงามเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ท่าเรือหลักนะท่านผู้ชมนี่ครับหลังแรกนี่ครับก็จะ มีทั้งเรือที่ไปทางสาทรครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเห็นผู้ชมไหมครับแล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้โป๊ะนี้นะครับก็จะไปเรือที่จะไปยังทางปากเกร็ดไปทางนนทบุรีครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับก็จะมีเรือหางยาวแบบนี้ครับคอยให้บริการเช่นกันครับนี่ฮะ แล้วก็โป๊ะตรงโน้นนะครับทุกคนโป๊ะแรกแรกตรงโน้นเลยครับก็จะเป็นโป๊ะ สำหรับ เรือข้ามฟากนะครับจากท่าเตียนไปยังวัดอรุณครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับทุกคนนี่ฮะ แต่วันนี้จะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ในตรงนี้นะทุกคนตอนนี้คือเปิดเต็มที่แล้วครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็ดูโอโถงแล้วก็ดูสะอาดดีครับทุกผู้ชมนี่ครับเห็นไหมครับก็จะมีนี่ครับท่องเที่ยวมานั่งรอตรงนี้นะครับอาจจะดูเงียบๆนะตรงนี้ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วง low season อยู่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีจอทีวีนะครับนี่ครับสองจอใหญ่ๆเห็นไหมฮะนี่ฮะ คอยบอกนะครับว่า เรือต่อไปที่จะมานะครับอีกประมาณกี่นาทีนะครับอย่างเช่นเรือที่จะไปยังปากเกร็ดนะครับก็อีกประมาณสี่นาทีเห็นไหมครับทุกคนแล้วก็เรือสีธงสีส้มครับที่จะไปยังสาทรนี่ก็อีกประมาณหกนาทีครับนี่ครับเห็นไหมฮะ เขาจะบอกชนิดของเรือแล้วก็เวลาที่จะเข้าตรงนี้ด้วยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ท่าเรือวัดอรุณไหมครับตรงโน้นครับไกลๆตรงโน้นเห็นไหมครับนี่ครับโป๊ะท่าเรือตรงนั้น โอเคผมสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ตรงท่าเตียนนะครับก็หมายความว่า เรือที่จะมาจอดตรงนี้จะเป็นเรือเฉพาะ ธงส้มอย่างเดียวก่อนนะครับท่านผู้ชมเรือที่เป็นเจ้าพระยา Tourist Boat นะครับหรือว่า Hop on Hop Hop Off Boat อย่างนั้นครับทุกคนเห็นไหมครับนะครับ ซึ่งมีราคาสามสิบบาทครับยังไม่มาจอดตรงท่าเตียนแห่งใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับถ้าใครจะนั่งเรือมาครับต้องไปจอดไปขึ้นที่วัดอรุณครับแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมาหรือไม่ก็ไปลงที่ท่ามหาราชนะครับเพราะว่าท่าเตียนตรงนี้ยังไม่มีเรือ แบบที่แบบเป็น tourist boat แบบนั้นครับ มาจอดตรงนี้ครับทุกคน อันนี้คืออัปเดตครับนี่ครับ แต่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นธงตัว ที เอส ไหมครับ ธงสีน้ำเงิน อันนั้นก็จะเป็นเรือ เป็นเรือบริการล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นครับ แต่เป็นเรือพลังงานไฟฟ้าครับ เป็นพลังงานสะอาดครับ คือเขาจะแยกกันนะทุกคน เรือที่เป็นเรือ hop on hop on and hop off นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนั่นครับ นี่ครับที่กำลังวิ่งออกไปตรงนั้นก็คือ ก็จะไปจอดที่ท่าวัดอรุณครับ แต่ถ้าเป็นเรือยนต์เรือพลังงานไฟฟ้านี่ครับ จะมาจอดตรงนี้นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็นี่ครับ ก็จากท่าเรือวัด อ่า ท่าเรือตรงสาทรนะครับ ถ้าจะมาที่นี่ก็อยากจะมาลงตรงท่าเตียนแห่งใหม่ก็นั่งได้สองแบบครับ ก็คือเรือธงส้ม แล้วก็เป็นเรือที่ติด air condition ครับ เป็นเรือยนต์ไฟฟ้าครับนี่ครับท่านผู้ชมก็จะมาจอดที่นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ที่บอกว่านี่ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ เป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดถ่ายรูปนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ฮะมากันเรื่อยๆเลย เนี่ยครับทุกคนผมว่ามันเป็นทำเลที่ดี location ที่ดีมากๆเลยครับนี่ครับ ก็ขอให้ทุกคนครับรักษาความสะอาดแล้วก็นี่ครับเอ่อให้บริการนักท่องเที่ยวครับที่มาใช้บริการเรือครับ อย่าไปชาร์จราคาที่มันแพงเกินเหตุนะครับ มันจะทำให้ปลาตัวเดียวครับ มันจะเน่ากันทั้งหมดเลยครับ เห็นไหมฮะนี่ครับเรือข้ามฟากเห็นไหมครับ มันจะใช้เวลาผมคิดว่ามันน่าจะสั้นลงครับ เพราะว่าเห็นไหมครับท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ครับมันอยู่ตรงข้ามกันแล้วตรงกันแล้วครับนะครับ แต่ถ้าเป็นท่าแห่งเก่ามันจะค่อนข้างจะเยื้องครับ ต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างจะไกลนี่ครับเห็นไหมฮะโอ้สวยงามนี่ครับก็โอเคนะครับตรงเวลาครับที่ผมเขาบอกว่าอีกประมาณสี่นาทีครับเรือธงส้มจะไปที่ปากเกร็ดนะครับ ก็มาแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับก็ก็จะแยกกันคนละโป๊ะเลยครับนี่ครับโป๊ะขวาสุดนะครับก็จะเป็นขาไปยังจังหวัดนนทบุรีครับนนทบุรีครับแล้วก็นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขานะครับไปจอดที่สะพานสาทรครับ แล้วก็เป็นเรือลำใหญ่ครับเป็นเรือไฟฟ้าครับนี่ครับที่ติดแอร์ครับก็จะมาจอดที่นี่เช่นกันครับเดี๋ยวรอดูครับว่าเป็นเรือแบบไหนจะได้ดูครับว่าเรือที่จะมาที่นี่ครับมีสีอะไรแบบไหนครับที่เราสามารถจะเลือกได้ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นี่ครับจะคอยบอกเห็นไหมครับเขาจะให้รออยู่ตรงข้างในก่อนแต่พอเรือจะมาแล้วนี่ครับก็จะมาคอยก็ดูง่ายดูเป็นระเบียบดีครับเห็นไหมครับไม่ค่อยวุ่นวายนี่ครับการจัดการบริหารที่นี่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับทุกคนนี่ครับเนี่ยท่านผู้ชมครับณเดือนมิถุนายนนะครับธงส้มนะครับก็ยังอยู่ที่ราคาสิบหกบาทนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสิบหกบาทตลอดสายครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับอันนี้เรือธงส้มนะครับที่จะไปยังสาทรครับท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับเรือธงส้มนะครับก่อนที่ท่าเตียนแห่งใหม่จะเปิดนะครับเขาจะจอดให้บริการที่ท่าวัดอรุณนะครับแต่ว่าตอนนี้นะท่านผู้ชมต้องต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าธงส้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาล่องนะครับจะไม่จอดที่วัดอรุณนะครับจะมาจอดที่ท่าเตียนแทนครับนี่ฮะ ถ้าใครจะมาวัดอรุณโดยตรงนะครับก็ สามารถนั่งเรือเจ้าพระยา Tourist Boat นะครับ hop on and hop off hop off นะครับอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ ไปแล้วนี่ฮะ ก็ ถือว่าดีนะทุกคนถือว่าสะดวกสบายนะครับแล้วก็ไม่แออัดเห็นไหมฮะอันนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เรือที่จะมาจอดที่วัดอรุณก็จะเป็นเรือสีขาวกับน้ำเงินนะครับซึ่งราคาก็จะแพงกว่าเกือบเท่านึงครับ ราคาสามสิบบาทครับท่านผู้ชมนี่ครับ เอ๊ะ มาจอดตรงนี้อีกรอบไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ อ๋อเขาน่าจะหลบเรือครับทุกคนนี่ครับหลบเรือ ท่านผู้ชมครับอันนี้ครับจะให้บอกจะให้ดูครับเรือที่อีกแบบหนึ่งที่จะมาจอดตรงท่าเตียนแห่งใหม่นะครับเห็นไหมครับเรือไฟฟ้าเรือยนต์ไฟฟ้านี่ครับพลังงานสะอาดนี่ครับอันนี้ก็ราคาสามสิบบาทเช่นกันครับนี่ครับ จะไม่จอดที่วัดอรุณนะครับแต่ว่าจะมาจอดที่ท่าเตียนครับนี่ฮะ ก็จะวิ่งกันคนละเส้นทางครับคนละคนละรูทกันนะฮะเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับก็ ความแตกต่างนะทุกคนอันนี้จะเป็นเรือที่ มีห้องแอร์ข้างในครับแต่ว่าไม่สามารถจะไปนั่งอยู่ชั้นบนดูวิวบรรยากาศของรอบๆแม่น้ำเจ้าพระยาได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้นะครับ ผมเคยเห็นนะครับเขาวิ่งไปจนถึงแถวปากเกร็ดเลยท่านผู้ชมนะครับวิ่งไกลมากครับแต่ว่าถ้าเป็นเรือเจ้าพระยา Tourist Boat ครับอีกลำหนึ่งนะครับก็จะไป drop อยู่แค่ ท่าพระอาทิตย์ครับแล้วก็วนกลับมาครับไม่ได้วิ่งไกลเหมือนเรือยนต์แบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ครับ อาคาร หลังข้างในสุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นอาคารสำหรับผู้โดยสารนะครับนี่ครับที่จะข้ามฟากไปยังวัดอรุณนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับเขาก็จะบอกราคานะครับว่าต่อคนนะครับเท่าไหร่แล้วก็เป็นพวกจักรยานหรือเป็นหาบอะไรนี่ครับก็จะเป็นเพิ่มขึ้นมาสิบบาทครับท่านผู้ชมแล้วก็จากนี้ครับพิเศษเข้ามาก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับบริการเรือหางยาวนำเที่ยวครับรอบๆคลองบางกอกน้อยแล้วก็คลองมอนนี่ครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะทุกคนก็นี่ครับเขาเห็นยังเขียนเขียนป้ายมืออยู่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ที่ผมแจ้งไปครับก็คือเขาเขาจะเปิดตอนตีห้านะครับแล้วก็ปิดในเวลาหนึ่งทุ่มครับไม่ได้เปิดถึง สามสี่ ทุ่มนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ดูสะอาดแล้วก็ดู มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับ ว้าววันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับการ เปิดให้บริการที่ท่าเตียนแห่งใหม่ครับแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับการรื้อ ถอนนะครับสิ่งก่อสร้างรอบๆด้านหน้าทางเข้าครับมีความคืบหน้าแล้วก็แล้วเสร็จไปถึงไหนแล้วครับท่านผู้ชม ให้ดูวิวครับนะครับวัดอรุณงามเด่นสวยสะอาดสง่าตรงนี้เลยครับเห็นไหมฮะ ถ้าใครจะมาเที่ยวชมวัดอรุณนะฮะในช่วงเย็นนะครับแนะนำให้มาช่วงประมาณสักห้าโมงหกโมงนะครับเพราะว่าจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแล้วอากาศก็จะไม่ร้อนมากครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับผมจะพาทุกคนมาดูรอบๆบริเวณเห็นไหมครับที่เขากั้นรั้วสังกะสีสีครีมตรงนี้ครับข้างในนี่ครับเขาก็จะรื้อหมดเลยครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นที่น่าเสียดายทุกคนอาคารสวยๆบางหลังครับก็ต้องถูกรื้อทิ้งไปครับแต่บริเวณตรงโซนนี้ครับทุกคนก็ยังเปิดให้บริการนะครับไม่ได้กำไม่ได้ถูกรื้อนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่คือด้านหลังครับรอบๆบริเวณนะท่านผู้ชมนี่ครับผมจะให้ดู อาคารที่สวยๆแบบนี้ก็ยังอยู่นะครับยังยังอยู่ครับไม่ได้รื้อไปจนหมดนะครับนี่ครับเพียงแต่ตรงที่ติดกับตรง ท่าท่าเรือตรงนะครับเขาก็จะรื้อไปตรงนี้ครับเป็นบ้านไม้เก่าๆเหล่านี้ครับทุกคนนี่ครับ ก็จะถูกรื้อทิ้งไปนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ก็เห็นหลายคนคอมเมนต์บอกว่าเสียดายอาคารเก่าๆก็ไม่ต้องเสียดายทุกคนเพราะว่าอาคารเหล่านี้ก็ยังอยู่ครับนี่ฮะ เนี่ยครับจะให้ดู นี่ครับจะให้ดูทางเข้านะครับว่าลักษณะบรรยากาศเป็นยังไงนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ที่เขารื้อไปโอ้โห นี่ฮะเห็นไหมฮะแอดมินขออนุญาตถ่ายแค่ตรงนี้นะทุกคนจะให้ดูบรรยากาศข้างในนี่ครับ พอรื้อไปแล้วนะครับมันก็จะโล่งเลยครับเห็นไหม พื้นที่เขาที่เขาทำการรื้อนี้เกือบเกือบ สามสี่ ไร่นะครับตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับยังไม่แล้วเสร็จนะทุกคนนี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็ฝั่งตรงโน้นอาคารตรงโน้นนะครับทุกคนเห็นไหมฮะเขาก็ไม่รื้อนะครับเขารื้อเฉพาะตรงโซนที่เป็น ที่ทำท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมนี่ครับก็ความยาวนะครับของ ที่อาคารเหล่านี้ก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรครับนี่ฮะสองร้อยเมตรแล้วก็กินพื้นที่เกือบเกือบนี่ครับท่านผู้ชมเกือบเกือบสองไร่นี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ อันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเสร็จแล้วผมคิดว่ามันน่าจะสวยงามมากๆเลยครับทุกคนนะครับพื้นที่มันจะโล่งขึ้นแล้วก็ดูสบายตาขึ้นเยอะเลยครับ ก็เดินอ้อมมาอีกฟากหนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับ จะลองดูว่ามันจะมีทางออกไหม <laughs> เขาจะมีป้ายบอกครับทุกคนเห็นไหมครับว่าประกาศเลยครับห้ามวางสิ่งของเกะกะพื้นที่ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ในส่วนของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เช่นกันนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับชุมชนท่าเตียนเขตพระนครครับท่านผู้ชม นี่ครับออกมาได้ครับนี่ครับออกมาได้เดี๋ยวไปดูครับตรงนี้มันจะทะลุทางไหนผมคิดว่าถ้าเกิดมันเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีพื้นที่สำหรับให้คนครับมาเดินเที่ยวชมนี่ฮะเห็นไหมครับแล้วคนที่ค้าขายเขาก็จะมีรายได้เกิดขึ้นฮะ รออีกนิดนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ นี่ครับ ที่เขากั้นสังกะสีไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ไม่ได้รื้อทิ้งรื้อรื้อทิ้งหมดนะครับทุกคนเฉพาะส่วนบริเวณรอบๆตัว ท่าเรือเท่านั้นครับนี่ครับรอบๆตรงนี้ข้างนอกนี่ครับก็ยังเปิดและก็ยังให้กับคนที่ประกอบธุรกิจนะครับได้ทำมาค้าขายเช่นเดิมนะฮะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวชมนะครับ ตลาดชุมชนเก่าแก่ก็คือท่าเตียนนี่ครับท่านผู้ชมครับอาคารเหล่านี้สวยงามมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับที่มันจุดติดกับ ท่าเตียนแห่งใหม่ครับนี่ครับตรงนี้เขานี่ครับไม่ได้เดินถูกรื้อทิ้งนะครับเฉพาะบางบริเวณครับกินพื้นที่ประมาณแค่แค่เกือบเกือบสองไร่ครับแต่ว่าตรงโซนบริเวณนี้ก็นี่ครับก็ยังเปิดให้บริการตามปกติครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่ว่าให้ดูครับทุกคนพอเดินมาตรงนี้ครับซอยตรงนี้ก็จะเห็นวิวเห็นไหมครับ เห็นวิววัด โพครับเห็นไหมเห็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ของศรีราชการนะครับโดดเด่นมากเลยตรงนี้นะครับ ก็สวยงามทุกคนนะครับสวยงาม ว้าวเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับซอยหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมครับต่างชาติก็จะเดินเข้ามาตรงซอยนี้เยอะเพราะว่าเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นซอยที่มองเห็นพระปรางครับวัดอรุณได้สวยงามมากๆเลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็ จะพาทุกคนไปดูนะครับว่าตรงท่าตรงนี้ครับเขาเปิดให้กับคน ไปบริใช้บริการได้หรือยังครับนี่ฮะ อันนี้ซอยตรงนี้ไม่ได้ทะลุไปยังท่าเตียนนะท่านผู้ชมนี่ครับ จะเป็นท่าน้ำเจ้าพระยาครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าชุมชนตรงนี้ครับเขา อนุญาตกับให้กับนักท่องเที่ยวครับไป ยืนริมฝั่งน้ำมีพื้นที่ให้ยืนไหมครับแล้วก็ถ่ายรูปกับพระปรางได้ไหมฮะไปดูด้วยกันครับทุกคนนี่ฮะ แต่สวยงามมากทุกคนสวยงามแล้วก็มันจะมีความ ความคลาสสิกอะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ มีชุมชนเก่าแก่มีร้านขายของเครื่องดื่มนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ แลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครก็คือนี่ครับพระปรางวัดอรุณนี่ครับสวยงามมากเลยนี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะท่านผู้ชมนะครับฝั่งซ้ายมือกับขวามือนี่ครับที่กำลังรีโนเวทอยู่นี่ครับนี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนมันจะมีท่านะครับเป็นท่าเรือครับนี่ครับแต่ตอนนี้นะครับเขาไม่อนุญาตนะฮะเพราะว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะมีการ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับทุกคนนะครับจะเป็นท่าเรือเอกชนนะครับติดกับท่าเตียนแห่งใหม่นะครับท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่แต่ว่าตอนนี้ให้ดูครับ มันอันตรายครับนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะเนี่ยครับผมคิดว่าในอนาคตนะครับเขาคงไม่ปล่อยไว้แบบนี้แน่ๆครับเขาก็คงจะ ทำการก่อสร้างนะครับเป็นท่าเรือหรือเป็นที่ จุดถ่ายรูปนะครับตรงนี้ด้วยเช่นกันครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าให้ดูตรงนี้ครับ ก็ยังมีชุมชนนะครับที่สร้างบ้านนะครับยื่นออกไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเช่นกันนี่ครับเห็นไหมครับ ว้าวให้ดูบรรยากาศครับทุกคนนี่ครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในซอยประตูนกยูงครับนี่ครับตรงนี้ก็จะทะลุไปยังวัดโพครับอีกซอยหนึ่งถัดมาจากที่เห็นวัดอรุณครับท่านผู้ชมครับให้ดูครับให้มาดูศาลาทรงไทยอันนี้คือเป็นท่าเรือของวัดโพนะครับเป็นท่าเรือของวัดโพที่เขาสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับเขาไม่ได้เป็นท่าเรือสำหรับ ของคนทั่วไปนะครับเขาสร้างขึ้นมาในกรณีพิเศษแค่นั้นครับแต่ตอนนี้ก็คือเขายังไม่เปิดให้บริการครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้ห้ามให้กับคนทั่วไปเขาเข้ามาข้างในตรงนี้ได้ครับนี่ฮะ อันนี้คือไม่มีเรือมาจอดนะทุกคนแต่ว่าส่วนมากนักท่องเที่ยวคนไทยต่างชาติก็จะมารอตรงนี้ครับเพราะว่า ทำไมครับเพราะทราบไหมครับเพราะว่านี่ครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมยังสร้างไม่เสร็จเลย มันจะอยู่ตรงกับวัดอรุณเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับว้าวนี่ฮะ ผมคิดว่าทางวัดโพน่าจะสร้างท่าตรงนี้ไว้ในกรณีพิเศษครับที่มีงานสำคัญหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับต้องใช้เรือครับนี่ครับเห็นไหมฮะนี่ครับในส่วนของวัดโพนะทุกคนนี่ครับ สวยงามมากเลยครับเสร็จแล้วครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนี่ฮะมีส่วนที่ทางเข้าส่วนหนึ่งแล้วก็รอบๆครับที่ยังไม่แล้วเสร็จครับก็จะมีด้วยกันสองอาคารเช่นกันครับเห็นไหมครับ อาคารหลังแรกอยู่ตรงนี้แล้วก็อาคารหลังโน้นครับอีกอีกหลังหนึ่งหลังหนึ่งครับนี่ฮะ ก็จะเป็นจุด ผมไม่แน่ใจว่าเรือที่เป็นบริการนักท่องเที่ยวนี่ครับที่ไปทัวร์คลองครับเขาใช้จุดนี้ขึ้นลงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ว่าหลักๆก็คือมันเป็นท่าเรือของวัดโพโดยเฉพาะครับนี่ฮะ ท่าเรือท่าเตียนครับก็อยู่อยู่ถัดไปจากตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ แต่วันนี้ทุกคนผมจะให้มาอัปเดตให้มาดู บริเวณรอบๆนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็มีอะไรใหม่ๆนี่ครับสำหรับ ข้อมูลอัปเดตครับ รอบๆบริเวณวัดโพกับวัดอรุณครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ให้ดูบาร์ตรงนี้นี่ครับทุกคนเป็นที่นิยมมากนะครับนักท่องเที่ยวจะเริ่มมาแล้วครับทุกคนแล้วก็เริ่มมาจับจองที่กันเห็นไหมครับ ตรงจุดนี้นี่ครับเห็นเห็นบาร์เห็นไหมโรงแรมอรุณริเวอร์ไซด์นี่ครับ ช่วงเย็นนี่ครับนักท่องเที่ยวจะเยอะมากเพราะว่ามันจะมีบาร์นั่งดื่มครับสั่งดื่มแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะเริ่มมากันแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นครับนี่ฮะ ว้าวเห็นไหมนี่ครับ ถ้าใครนะครับ จะมานั่งดื่มแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินก็นี่ครับก็มาที่ซอยประตูนกยูงนะทุกคนแล้วก็นี่ครับก็จะเห็นอาคารนี่ครับทรง นี่ครับ กระเบื้องทรงไทยแบบนี้ครับอันนี้เป็นท่าเรือของวัดโพนะครับที่สร้างไว้นะครับ ในกรณีที่น่าจะเกี่ยวกับมีการใช้งานนะครับมี ธุระหรือว่ามีพิธีกรรมเกี่ยวกับทางเรือครับก็จะใช้ตรงส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อู้ ถ่ายรูปกัน เนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมอาคารหลังหนึ่งนี้ครับยังไม่แล้วเสร็จเห็นไหมครับ ผมคิดว่าในอนาคตบ้านไม้ทรงเก่าๆแบบนี้เขาก็น่าจะรื้อทิ้งไปเช่นกันครับนี่ครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะทุกคนก็เราคงจะไม่เห็นอาคารเก่าแก่คลาสสิกแบบนี้แล้วครับแต่คิดอีกอีกมุมหนึ่งนะครับการที่มันมีอาคารเหล่านี้นะครับมันก็บดบังทัศนียภาพแล้วก็ทำให้การเดินทางมาเที่ยวชมหรือว่า จะมาเห็นอะไรที่สวยๆครับมันก็หมดไปครับนี่ฮะก็มีได้มีเสียครับมีดีบ้างมีผลเสียบ้างผลดีบ้างนี่ครับก็ต้องทำใจครับตามเป็นไปตามยุคตามสมัยครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับทุกคนนี่ฮะ เขาน่าจะรื้อทิ้งไปนะครับแล้วก็ ทำประโยชน์อย่างอื่นขึ้นมาแทนนี่ครับ ให้ดูครับทุกคนเห็นไหมฮะเราแทบจะไม่เห็นอาคารไม้เหล่านี้นะครับ รอบรอบบริเวณกรุงเทพมหานครกันแล้วครับแต่ว่าตรงโซนนี้ครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นี่ครับ ชมเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือนี่ครับเป็นท่าเรือวัด โพหรือว่า ท่าเรือวัดพระเชตุพนนะครับนี่ครับก็เขาสร้างในปี พุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือว่าปีพศสองพันยี่สิบสองครับผู้ชมนี่ครับก็ปีนี้พศสองพันยี่สิบสี่ก็สองปีแล้วครับแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จดีครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ตรงข้ามเลยครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ วัดอรุณนี่ฮะ แล้วก็ซอยที่เข้ามาตรงนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวครับมารอดูพระอาทิตย์ตกดินมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยาครับในช่วงเย็นครับนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตครับมาเที่ยวชมดูบรรยากาศนะครับของท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ครับซึ่งเปิดให้บริการแล้วแล้วก็มาดูนะครับความคืบหน้าการรื้อถอนนะครับสิ่งก่อสร้างรอบๆบริเวณท่าเตียนครับแล้วก็วันนี้ครับแอดมินก็พาทุกคนมาอัปเดตดูครับท่าเรือวัดโพนะครับแอดมินอยู่แค่ตั้งนานก็เพิ่งทราบนะครับว่าเขามีการสร้างท่าเรือวัดโพนะครับแห่งนี้ขึ้นมานี่ครับทุกคนแต่ว่าในอนาคตนะครับแอดมินจะพยายามมาติดตามนะครับว่าเขามีโครงการที่จะสร้างตรงนี้แล้วก็มีเรืออะไรบ้างที่จะมารองรับนะครับสำหรับท่าเรือแห่งนี้ครับทุกคนแต่ว่าโดยรวมให้ดูดิครับทุกคนมันสวยงามมากเลยครับแล้วก็เป็นจุดหนึ่งครับที่เหมาะสำหรับมาดูวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับถ้ามีคำพูดไหนที่ไม่ถูกต้องแอดมินต้องขออภัยด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอทุกคนมีความสุขกับวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ